รายการนี้นะคะ กระสอบ Denim Short ขาสั้นผู้หญิงอาจจะมีผู้ชายปนบ้างแต่จะน้อยนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะ 45 กิโลจำนวนกี่ตัวเดี๋ยวปูลงแจ้งนะคะจำนวนกี่ตัวปูลงแจ้ง ใครรับลูกรีวิวทักเข้ามาได้นะคะ ใครรับลูกรีวิวทักเข้ามาได้ ส่วนลูกค้าท่านใดต้องการกระสอบลูกใหม่ก็แจ้งเข้ามาได้เลย แคปรูปป้ายแล้วส่งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ตัวไหนยี่ห้อบอกด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราอยากจะรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกันนะคะ แล้วนี่ปูยิงไฟสีดวงเลยนะ เพื่อให้พี่ได้เห็นงาน ว่า กระสอบราคาถูก แต่คุณภาพงานในกระสอบเกินราคามากพี่ ขาสั้นงานเดิมๆ ทรงเดิมๆนะคะ ทรงเดิมๆ นี่ เอวสูงวินเทจนะคะ เอวสูงวินเทจ ไหมคะ งานเดิมๆ ทรงเดิมๆเลย กระสอบ 45 กิโลนะคะ กระสอบ 45 กิโลขอพับให้ดูหน่อยค่ะ ตัวนี้เนี่ยผู้ชายใส่ได้นะคะ กางเกงเป็นทรงผู้ชายนะ เวลาที่พี่เปิดกระสอบนะคะ พี่คัดแยกได้เลย ตัวไหนเป็นผู้ชายพี่แยกขายผู้ชายได้เลยนะคะ แล้วปูจะบอกเลยว่า ได้หัวได้ยี่ห้อเยอะนะคะ ได้หัวได้ยี่ห้อเยอะ สีเข้มมากเลยอ่ะ อุ้ยบางตัวคือแบบกางเกงใหม่มากจริงๆนี่ ตัวนี้กางเกงผู้ชายนะคะกางเกงผู้ชาย พี่สามารถคัดแยกขาย กางเกงผู้ชายได้เลยนะคะ รีวายงานตัวเก่าพี่รีวายงานตัวเก่าปุ๊ขอดูหน่อย งาน US นะเนี่ย น่าจะใช่ น่าจะใช่ ป้ายมองไม่เห็นแล้วอ่ะ จริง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 ๆ มองไม่เห็นแล้วป้ายอ่ะ US ใครรับลูกที่รีวิวพี่ได้ทุกตัวที่ปูถ่ายรีวิวนะคะ ใครรับลูกรีวิวพี่ได้ทุกตัวที่ปูถ่ายรีวิว รับกระสอบรีวิวรวมส่งฟรีทั่วประเทศ ค่าส่งเท่าไหร่ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ปูส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ส่งด่วนส่งเร็วมากค่ะ อันนี้คือคอนเซปต์ของที่ร้านนะคะ ลูกค้าบอกว่าสั่งของเมื่อวานวันนี้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล เราส่งเร็วยิ่งกว่าจรวดค่ะ American Eagle ค่ะ ลีเหรอ ลีค่ะ ลี ยี่ห้อเยอะนะคะ แล้วราคาถูก ราคาถูก ยี่ห้อเยอะ American Eagle ค่ะ American Eagle ค่ะ โคตรสวยเลยอะ กระสอบรีวิวได้กี่ตัวปูลงแจ้งให้นะคะ กระสอบรีวิวได้กี่ตัวปูลงแจ้งให้ ตัวเมื่อกี้ Lee Rider นะคะ ตัวนี้ Sonoma นะคะ แบรนด์ค่ะ แบรนด์ค่ะ คละแบรนด์ปนแบรนด์ในกระสอบไซส์ในกระสอบก็คละกันนะคะ อย่างที่พี่เห็นเลย ที่สำคัญคืองานสะอาด งานไม่เสีย ไม่มีตัวขาด ขายได้ทุกตัว พี่เอาไปขายชิวๆราคาถูกได้เลยนะคะ เพราะว่ากระสอบราคาถูกมากพี่ 2,500 เองนะคะ ดูดิบางตัวนะแบบ สวยอะ สวยเกินราคามากอะ คัดหัวได้เยอะเลย American Eagle นะคะ น่ารัก วินเทจเอวสูงค่ะพี่ วินเทจเอวสูงค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ คือบางตัวเนี่ยมันเป็นทรงผู้ชายนะ พี่ก็คัดแยกขายผู้ชายได้เลยนะ สวยมากพี่ สวยมากพี่ American Eagle ค่ะ Signature Levi's ค่ะ นี่งานวินเทจค่ะ ปูชอบมาก สีแบบเนี้ย มันใส่กับเสื้อยืดแล้วสวย
ต้องลบเธอไปให้ได้
สามส่วนผ้ายืดนะคะผ้ายืดผ้ายืด
ความ
Guess ค่ะ Guess กระเป๋าหน้า คาโก้ เอาไปดี นี่ผ้ายืดนะคะพี่ American Eagle นะคะ เป็นผ้ายืด สไตล์ขาดแฟชั่นงานเดิมๆค่ะ โอเค ไปต่อเลยค่ะ
เธอได้อย่างไรถ้าใกล้กัน
ทรงนี้สวย ทรงนี้สวย หายาก หายาก ไม่ค่อยเห็นในกระสอบ เป็นงานวินเทจรุ่นเก่า ตัวนี้กางเกงผู้ชายนะ พี่สามารถ <laughs> พี่สามารถแยกขายผู้ชายได้เลย <laughs> สีเข้มมากอ่ะ คือแบบ ยิงไฟแบบ4ตัวเลยอ่ะ ให้ลูกค้าเห็นงานอ่ะ ว่าแบบ เฮ้ย ผ้ามันสะอาดจริงๆ ผ้ามันโอเคมาก แล้วคือมันไม่มีตัวขาด มันไม่มีตัวเสีย มันไม่มีตัวเปื้อนไง แล้วราคามันถูก คือมันเหมาะกับช่วงนี้อะนะคะ สถานการณ์ตอนนี้อะ
ยัง
ดูดิ
ความจริงที่ฉันต้อง
รีวายค่ะ แจ่มมาก ใครรับลูกรีวิวแจ้งเลยนะพี่นะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งเลย ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลย กระสอบรีวิว ส่งฟรีค่ะ อยู่ที่ไหนใกล้ไกล ตัวเนี้ยปูก็ชอบเลย แต่ปูใส่ไม่ได้ <laughs>
เลิกรักเธอได้
ดูดิ งานเดิมๆอ่ะ น่ารักอ่ะ ดูดิ เออเนี่ยตัวนี้น่าจะใหญ่สุดในกระสอบแล้วเป็นเกงผู้ชาย นี่ทรง cargo ก็ได้หลายตัวเลยนะ American Eagle ค่ะ เป็นผ้ายืดๆด้วยนะ ตัวนี้ก็ทรงผู้ชายนะ ทรงผู้ชายกระเป๋าข้าง เนี่ยดูดิ โอ้ย คุ้มราคามากเลยอ่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย CK ค่ะ Carhartt ค่ะ Levi's ค่ะ ตัวนี้งานเดิมๆ original เลยอ่ะ งานแบบแจ่มมากเลยอ่ะ สวยมากนี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ ลีค่ะลี นี่ตัวนี้ก็กางเกงผู้ชายนะคะ พี่หมียกขึ้นมาวางบนขาก็ได้ แล้วก็จะได้ยกแบบไม่เมื่อย ทีเดียวหลายๆตัวเลย เออ แบบนั้นแหละ ใช่ จะได้ไม่ปวด ตัวนี้Wrangler cargo ค่ะพี่ แจ่มเลย นี่ ไซส์ใหญ่ๆแบบ 38 40 นี่ส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงผู้ชายนะ ซึ่งมีอยู่แค่ประมาณแบบ 4-5 ตัวนะ ที่เหลือก็เป็นแบบไซส์ปกติมาตรฐานนะคะ เนี่ย ขายง่ายๆ ขายไวๆเลยพี่จริงๆ โอเคเลยอ่ะ ตัวนี้ Hollister ค่ะ ได้ยี่ห้อปนเยอะเลย ได้ยี่ห้อปนเยอะ สีเข้มสวยมาก สีเข้มสวยมาก สไตล์ขาดเดิมๆ สไตล์ขาดเดิมๆ แฟชั่นเดิมๆ ยิงไฟกันหนักแน่นมากเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เห็น American Eagle อยากให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่า เฮ้ยแบบงานมันสะอาดจริงๆ ผ้ามันสะอาดจริงๆนะคะ แล้วผ้ามันคือแบบโอเคมากเลยอ่ะ โอเคมากเลยอ่ะ น่ารัก นี่ตัวนี้ก็ Tommy ค่ะ Tommy CK นะคะ เอาเข้าไปดิ โอ้ยงานปัก สวยสวย คุ้มค่ามากนะคะ เอวสูงสูง Silver Tab ตัวนี้ Levi's นะคะ Levi's Silver Tab ปุ๊บอกเลยหายากมากพี่ หายากมาก Fendi ค่ะ ยี่ห้อเยอะเลยนะเนี่ย ไซส์เล็กๆสุดก็ประมาณ 26 นะคะ เล็กสุดละ 26 เนี่ย
ฟังสบายที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง
เห็นไหมคะ ขนาดว่าเป็นสีแบบสดๆนะ พี่ยังเห็นเลยว่ากางเกงมันสะอาด สะอาดมาก นี่ปุ๊บแบบจัดไฟเต็มที่เลยอะจัดไฟให้ลูกค้าได้เห็นกันเต็มที่เลย ให้สว่างให้ลูกค้าได้เห็นกันจะๆเลยว่า เฮ้ยกางเกงแบบเปิดจากกระสอบมาน่ะ เห็นไหม มันสะอาดเลยนะ มันโอเคเลยนะ กับราคาเนี้ยคือคุ้มค่ามากเลยนะ ตัวเมื่อกี้ก็แก๊ปนะ ตัวนี้เป็นรีวายนะคะ ตัวนี้เป็นรีวายเป็นงาน deadstock นะคะ Mossimo ค่ะ รีวายค่ะ หมึกแดงค่ะ 505 ตัวนี้งาน US แน่นอนค่ะ American Eagle ค่ะ ยี่ห้อเยอะเลยค่ะพี่ ผ้าสวยๆ ผ้าสะอาด ขายง่ายขายไวนะคะ ตัวนี้ก็รีวายนะคะ หมึกแดงอีกแล้วค่ะ Signature ก็รีวายนะพี่นะ รีวายค่ะ ยี่ห้อเพียบจริงๆเลย Old Navy ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ แจ่มมากนะคะ ใครสนใจงานตัวนี้นะพี่นะ แคปหน้าจอรูปนี้ได้เลย พี่แคปหน้าจอรูปนี้ได้เลย แล้วพี่แจ้งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย กระสอบราคาถูกมากพี่ 2,500 บาทเท่านั้น 45 กิโลนะคะจำนวนกี่ตัวเดี๋ยวเราลงแจ้งให้ ส่วนใครรับลูกรีวิวเรารวมส่งให้ฟรีๆเลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปรีวิวคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ